สังฆบริวารทั้งปวงนี้ เป็นของแม่สุกิจเมืองพุทธและแม่ศรีหัตถ์กันกษาแม่ประจิตศรีงาม มีแม่ นงป้องทองมี พร้อมด้วยบ้านหนองเข็มและชาวคณะที่มาจากสุพรรณบุรีได้น้อมนำมาแล้วเพื่อการกฐิน ขอพระสงฆ์ทั้งหลายทั้งปวงจงร่วมอนุโมทนาสาธุการผ้ากฐินทาน กับพวกข้าพเจ้าทั้งหลายทุกท่าน ทุกรูปทุกองค์ด้วยเถิด สาธุ ยืนขึ้นมา ยืนหน้าหันหน้าไปทางทิศตะวันออก
สวัสดีครับเพื่อนๆ กับผม Winya พาเที่ยวนะครับ พี่น้อง Winya เห็นอะไรที่ไม่เกิดมาไม่เคยเห็นจริงๆเลยนะครับ วันนี้ Winya เห็น
บุริมายะทิสายะสพเพเทวาอนุโมทันตุขอเทพเจ้าเหล่าเทวดาทั้งหลาย
อะไร จะพาไปดูครับโอ้โห ครับ Winya ไป
ที่สถิตอยู่ทางทิศตะวันออก
ตรงนี้ ตอนนี้อยู่ที่
พญาสัต
หนองคายครับ
เป็นใหญ่เป็นประธานมีเทวดาทั้งหลายเป็นบริวารขอจงมาร่วมอนุโมทนาสาธุการผ้ากฐินทานกับพวกข้าพเจ้า
นะครับอยู่ที่วัด นะครับ อยู่ที่วัด หนองเข็ม อำเภอ
ท่านทุกตนด้วยเถิ
รัตนวาปีจังหวัด
ด
หนองคาย ไปดู Winya เจออะไรพี่น้องไปบอก กับพี่น้องพาไปดูสิว่าอะไร เคยเห็นไหม
นายะทิสายะสพเพเทวาอนุโมทัน
เคยเห็น อะไรนะ จริงๆจังๆแค่ไหนอย่างไรเนี่ย Winya มาเห็นตรงนี้เห็นไหมมองไปเห็นไหมครับเนี่ย
ที่สถิตอยู่ทางทิศใต้
Winya มาดูตรงนี้
เป็นใหญ่เป็นประธาน
สาธุขออนุญาตเด้อเจ้าที่เจ้าทางเลย
บริวารขอจงมาร่วม
นะครับ Winya เดินมาในวัดท่านนะครับ มาเห็น แต่อยากพาพี่น้องมาติดตามดู ต้นตะเคียนที่ใหญ่ที่สุด เป็นๆนะครับ ส่วนมาก Winya เจอแต่ ต้นตะเคียนที่ขุดเจอบ้างอยู่ในวัดสถานที่ต่างๆบ้างต้นแห้งๆอะนะฮะ แต่ Winya ไปเห็นต้นจริงๆครับนี่ โอ้ย สาธุเด้อขออนุญาตเด้อครับเด้อ ขออนุญาตนะครับ Winya ไม่เคยเจอมาก่อนเลยในชีวิตเกิดมาในชีวิตเลยนะครับ เกิดมา สาธุเด้อแม่ตะเคียนใหญ่ต้นเป็นๆเลยเพื่อนๆครับพี่ๆ ต้นเป็นๆดูที่4 คน 5 คนโอบ นะครับใหญ่มาก ดูบริเวณนี้ฐานที่ท่านที่ทางวัดทำไว้เห็นไหม โอ้โห นี่ดูรอบๆเพื่อน ไม่น่าเชื่อว่าจะอยู่ เห็นต้นเป็นๆสดๆแบบนี้ ยังมีในปัจจุบัน ส่วนมากเห็นแต่ในข่าวสารต่างๆ ว่ามีต้นตะเคียนใหญ่โยจมอยู่ในน้ำหลายร้อยหลายพันปีไม่มีใครรู้เลย มาวันนี้เห็นจริงๆแล้วครับ เห็นกับตาเลย ดูดิ สาธุ ขออนุญาตเด้อพระแม่ตะเคียนเด้อ ลูกมาขอถ่ายทำ YouTube เนาะ เพื่อถ่ายทอดให้ประชาชนที่ยังไม่เคยเห็นของจริงแบบนี้ จะได้เห็นเนาะนะครับ นี่เลยนะครับ นี่ครับ ใหญ่จริงๆนะเพื่อน ไม่ได้พูดเล่นนะครับ ใหญ่มากนะครับ ดูนี่เถาวัลย์นี่เท่ามือ Winya นี่ดูดิ โอ้โห เถาขึ้นที่ขึ้นไปเนี่ยนะครับ ยังอยู่ป่าเขาลำเนาไพรที่ว่า โอ้โห เพื่อนเลย เหมือนที่อยู่ป่าเขาแบบใหญ่ๆอะนะครับ นี่เป็นวัดป่านะครับ วัดป่า แต่ชื่อวัดว่าวัดหนองเค็มนะครับ วัดหนองเค็ม ตำบลทับไฮนะครับ อำเภอรัตนวาปีนะครับ นี่ดูความศักดิ์สิทธิ์พี่น้องเอ้ยนะครับ มีรอยขูดด้วย มีรอยเอาแป้งมาโรยด้วยนะครับ แล้วก็มีชุดไทยด้วย สาธุเด้อ ขออนุญาตให้ลูกบรรยายอะไรให้ประชาชนที่ไม่ได้มาเห็น จะได้เห็นด้วยกัน ได้เห็นภาพ ถ้าชมคลิป Winya อยู่จะได้เห็นเนาะครับเนาะ เจ้าแม่เด้อ เนี่ย มีชุดไทยเห็นไหม แล้วมีผ้าสี พี่น้องลองคิดดูว่าอะไรนะครับ นะเพื่อนๆนะ ขออนุญาตเด้อแม่ตะเคียนเด้อ ลูกขออนุญาตถ่าย เพื่อให้ประชาชนที่ไม่เคยเห็นต้นตะเคียนเป็นๆแบบนี้ใหญ่ๆอย่างนี้ ดูดิ ใหญ่มากเลย สูงมาก เขาไปสอบถามคนเฒ่าคนแก่อยู่นี่ประมาณหลายร้อยปี พี่น้องดูดิ หลายร้อยปี โอ้โห เห็นไหม โอ้ เห็นไหม ขนลุก เพื่อนๆ พี่น้อง ขนลุก โอ้โห เห็นไหม ขนลุกนะเพื่อน ใหญ่ไหม นี่ ดูดิ ดูดิ เพื่อนๆ ดู ผมไม่ได้โกหกคุณพี่น้องนะ พี่น้องที่ติดตามอยู่ตัวนี้ ผมไม่ได้โกหกท่านนะครับ เรื่องจริง ไม่ได้ไปถ่ายทำโดยเอาเรื่องเอาที่อื่นมาโกหกท่านนะครับ อยู่ในวัดท่านจริงๆนะครับ ดูดิ ข้างๆต้นตะเคียนแล้วก็รกทึบแบบนี้ ดูดิ นี่ดูดิ เห็นไหมครับเนี่ย ทึบ ดูดิ ดูดิ ใครอยากมาดูมาชมก็ขอเรียนเชิญ นี่ ขอเชิญนะครับ ดูนะครับ Winya ไม่ได้โกหกนะครับ เป็นเรื่องจริงเลยว่าต้นตะเคียนใหญ่เป็นๆ นะครับ ส่วนมากที่ Winya เจอแต่อยู่ที่วัดบ้าง อยู่ที่บึงหนองน้ำที่เขาดูดหินดูดทราย ลึกๆ ลงไป 100 เมตร 1,000 เมตร 100 เมตรนู่น ถึงจะเจอแบบนี้ แต่นี้เจอจริงๆ ครับ ของ โอ้โห เพื่อนพี่น้องดู ดูราก ดูราก ผมว่าตรงนี้น่าจะทำกั้นอะไรเนาะนี่เนาะ กั้นเพื่อไม่ให้อะไรมาแทกกระแทกหรือเปล่าเนาะ ไม่ให้อะไรเข้ามาโดนในตัวท่านเนาะ สาธุเด้อเจ้าแม่ตะเคียนครับ กับผม Winya พาเที่ยวมาถ่ายลง YouTube ให้พี่น้องประชาชนที่ไม่เคยเห็นต้นตะเคียนเป็นๆ แบบนี้ เกิดมาในชีวิต Winya เพิ่งจะเห็นต้นตะเคียนสดๆ เป็นๆ แบบนี้ รูปร่างอย่างนี้ โอ้ย อะไรพี่น้องเนี่ย ดูดิ ได้เถาอะไรขึ้นเยอะแยะเลย เขี้ยยังพี่น้องขึ้นหลายหลายพี่น้อง นี่ เพิ่นโบราณเพิ่นว่านะครับเนาะ ต้นไม้ใหญ่ก็ต้องมีผี เพิ่นว่า สาวผู้ดีก็ต้องมีชู้ เพิ่นว่าเนาะครับ ก็สิแม่นจั่งซี้อยู่ดอกนะครับเนาะ ขนาดกลางเว็นเนี่ยครับ แสกๆ Winya มานี่ ขนลุกซู่ซ่าซู่ซ่าเพื่อน นี่ ไม่ได้พูดเล่นเลยเนี่ย ขนลุกเลยนะครับ ขนลุกตั้งเลย ขออนุญาตเด้อแม่ตะเคียนเด้อ ลูกบ่ได้มาลบหลู่เด้อครับเด้อ ลูกบ่ได้มาลบหลู่ โอ้ย ขนหัวลุกซ่าเลยครับ อ่ะ ขออนุญาตเด้อแม่ตะเคียน ลูกไม่ได้มาลบหลู่เด้อ ลูกขอมาถ่ายเป็น YouTube เป็นคลิปลง YouTube เพื่อให้พี่น้องประชาชนที่ไม่เคยเห็นต้นตะเคียนเป็นๆ ใหญ่ๆ อย่างนี้ยังมีอยู่ในแถวบ้านเรานี่ อยู่ในวัดป่า ในวัดนะครับ ตรงนี้เลยเมืองหนองคายแล้วนี่ ดูดิ หรือพี่น้องประชาชนที่เคยเห็นแบบนี้ต้นใหญ่ๆ อย่างนี้ ช่วยคอมเมนต์ให้ Winya ทราบหน่อย ว่าเจอต้นตะเคียนใหญ่ๆ แบบนี้อยู่ที่ไหนบ้างนะครับ ช่วยคอมเมนต์ให้ Winya ทราบหน่อย ขนลุกเลยครับ ขนลุกซู่ซ่านะครับ กลางวันแสกๆ นะ Winya เนี่ยนะครับ ก็ขออนุญาตเด้อนะครับ ขออนุญาตถ่ายให้พี่น้องประชาชนที่ไม่เคยเห็นแบบนี้ ให้ได้ชมกันบ้างนะครับเนาะ โอ้ย ขออนุญาตนะครับ นี่เห็นไหมครับ ชุดไทยแสดงว่าแม่ตะเคียนเราชอบชุดไทยนะครับ หรือว่าท่านอยากจะมานะครับ มาไหว้ ถามผมคุยกับท่านหลวงพ่อนะครับ นั่งคุยกับท่านอยู่บอกว่า ใครอยากจะมาไหว้ก็เชิญนะครับ วัดหนองเค็ม ตำบลทับไฮ อำเภอรัตนวาปี จังหวัดหนองคาย มาได้ หลวงพ่อบอกท่านมาได้นะครับ แต่ให้สำรวมสักหน่อย ท่านบอกให้สำรวมอย่าส่งเสียงดัง เอะอะโวยวายนะครับ
ผู้ประกอบด้วยศรัทธาอุตสาหะพร้อมเพรียงกันนำมาถวาย
Winya ไม่เข้าใจเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนคนไหนรู้นะครับ ที่เป็นเถาเป็นอะไรอยู่ด้านบนนั้นน่ะ คืออะไรนะ เห็นไหม เห็นไหมครับเพื่อนๆ เป็นก้อนเป็นก้อนอยู่เลยนะครับ เป็นก้อนเป็นก้อนอยู่ ในกิ่งตรงของต้นตะเคียนนี่จะมีใบเล็กต้นใบเล็กใบน้อย ควบคุมมุงเต็มไปหมดเลยนะครับ ฮะ เพื่อนๆช่วยบอก Winya ทีเถอะ สิ่งเหล่านี้ที่ Winya เห็นอยู่ตอนนี้คืออะไรอยู่จุดนั้น อย่างไรเนาะ เดี๋ยว Winya จะขอภาวนาโชคลาภหน่อยเด้อพระแม่ตะเคียน ถ้าพี่น้องอยากเสี่ยงโชคก็น่าจะมา สังเกตตรงที่ผ้าเจ็ดสีหรือผ้าหลายสีเนี่ย เกิดจากอะไร ต้องพี่น้องประชาชนที่มากราบไหว้หรือขอพร น่าจะมีโชคลาภเนาะนะครับ ถึงได้แบบนี้เนาะ เห็นไหม ดูรอบๆ นะครับ เดี๋ยว Winya จะเดินดูรอบๆ ให้ดูว่า ตรงนี้เป็นอย่างไรบ้าง นี่เป็นป่าแบบไหนบ้างเนี่ย รกหมดเลยเห็นไหม เป็นร่มหมดเลยเพื่อน เห็นไหม
จะเห็นสมควรแก่ภิกษุรูปใด จงพร้อมกันยอมอนุญาต
นะครับ Winya เกิดมาในชีวิตเพิ่งจะเคยเจอนะครับ ขอพูดตรงๆ เลย ตอนนี้ 60 แล้วนะครับ อายุนะครับ จะย่าง 61 มกรานี่แหละนะครับ เพิ่งจะเคยเห็นนี่แหละ ถ้า FC คนไหนเคยเห็นต้นใหญ่กว่านี้ในบ้านนะครับ ในวัดบ้าน ในบริเวณ ไม่ใช่ภูเขา ในป่าเขาลึกนะครับ แบบนี้มีที่ไหนบ้างช่วยคอมเมนต์ให้ Winya ทราบหน่อยเด้อนะครับ ให้รู้หน่อยนะครับ Winya จะไปดูนะครับ ว่าต้นตะเคียนใหญ่ๆ เป็นๆ แบบนี้ อยู่บริเวณไหนบ้าง ท่านเจอช่วยบอกที นี่ ต้นไม้รอบๆ นี่รกมาก ต้นไม้แบบ โอ้โห เดี๋ยว Winya จะพาเดินไปดูตรงนู้นด้วย เป็นยังไงบ้างนะครับ ต้นไม้นี่สูงงามมาก นู่นเลย โอ้โห พี่น้องขนลุกอะ เดินคนเดียวมันก็เสียวเหมือนกัน พี่น้อง ทางที่เดินเห็นอยู่ตัวเนี้ยเป็นทางที่เดินจงกรมของพระ ที่อยู่ในวัดนี่นะครับ ที่ปฏิบัติอยู่ในวัดนี้นะครับ Winya เห็นแล้วก็ ขนลุกซูซ่าเลยนะครับนะ Winya จะพาขึ้นไปดูด้านบน ไม่เดินแล้วพี่น้อง ไม่เดินไปตรงนั้นแล้วนะครับ Winya ก็รู้สึกว่า นะจะไม่คุยดีกว่า มันรู้สึกว่าวูบวาบ นะร้อนๆหนาวๆนะครับเนาะ ขออนุญาตเด้อแม่ตะเคียนเด้อขออนุญาตลูกขออนุญาตถ่ายน้อยถ่ายทำให้ท่านนะครับ ขออนุญาตขึ้นไปข้างบนหน่อยได้ไหมคุณแม่ตะเคียนนะ เดี๋ยว Winya จะขึ้นด้านบนนะครับ ไปดูใกล้ๆนี่ครับขอขึ้นมาดู สิ่ง ที่มาเส้นไหว้เนาะพูดง่ายๆ อ้าวนกร้องใหญ่เลย พอ Winya ขึ้นมานั่งตรงนี้นกร้องเกลียวกราวได้ยินไหมครับเนี่ย เอ้าเมื่อกี้ทำไมไม่ร้องอ่ะพอ Winya ขึ้นมานกร้องเลยนี่ ขออนุญาตเด้อเจ้าแม่เด้อ ครับ เห็นไหมครับเดี๋ยวมีเครื่องเส้นไหว้ มีอะไรบ้างมีแป้ง นะครับมีแป้งมี ที่แต่งหน้าแต่งตาความสวยงามไม่มีหวีมีแป้งเนาะ ดูดิ นะครับ โอ้โห พี่น้อง Winya ขนลุกเลย เนี่ย ขนลุกเลยนะครับนะ ครับนี่ Winya ขออนุญาตตรงที่ เห็นไหมพี่น้องลองเพ่งดูดีๆนะครับ ตรงที่ Winya ถ่ายกล้องกำลังจับอยู่จุดนี้ ท่านเห็นอะไรบ้าง ท่านเห็นเลขอะไรบ้าง นะครับ Winya เห็นอยู่นั่นนะเต็มเลย นะครับ ตัวล่างจุดนี้เอาจุดนี้ เดี๋ยวซูมดูใกล้ๆเดี๋ยวซูมดูใกล้ๆให้พี่น้องเห็นนะครับ ซูมดูใกล้ๆนี่ เห็นไหมครับ ท่านเห็นไหม เห็นเลขอะไรไหมครับ อ้าวพิจารณาดูนะครับ นะครับ จุดนี้มีรอยคนเขา มาเอาแป้งมาโรยแล้วขอหวยท่านอยู่นั่นเองนะครับ ลองพิจารณาดูนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเด้อไม่ใช่ Winya จะมางมงายท่านเด้อนะครับนะ เห็นแบบนี้แล้วสิ่งเหล่านี้แล้ว Winya ก็อดคิดไม่ได้ที่เผื่อว่า FC อยาก มาขอพรมาไหว้ขอพรนะครับเนาะนี่ นะครับ นี่ เดินดูรอบๆสิครับ ต้นย้ายใหม่ต้นไม้มาใหญ่มากนะครับเดี๋ยว Winya ยืนเดินรอบๆดูสิ ขออนุญาตเด้อ แม่ นะครับ นะครับ ขออนุญาตเด้อปู่เด้อนะครับ ขออนุญาตปู่เด้อ พี่น้องเคยเห็นไหมครับ ต้นไม้ที่เป็นๆ ตอนเนี้ย อย่างเงี้ยนะครับ ต้นตะเคียนใหญ่ที่สุด เพราะว่าสามคน สี่คนน่ะ ถึงจะโอบหุ้มนะครับ ถ้าเป็นผู้ใหญ่ๆ มือยาวก็คงประมาณสองคน สามคนได้นะครับ แต่อย่างเท่าตัว Winya น่าจะสี่คน สูงมาก ขออนุญาตเด้อ ถ่ายนะครับ นี่ เอ้า เหมือนคนเลยเพื่อน นี่ ดูตรงนี้เหมือนคนแบบว่า ชูแขนขึ้นไปหันหน้าลงมาหา Winya เลยนะ เห็นไหมภาพอะ ตรงเนี้ยก็เหมือนหน้าท่านแขนโหนลงมานะ มองมาที่ Winya เลยนะ เออ แปลกจังนะครับ ดูนะ นี่ดูป่าไม้ ดูดิ อย่างที่อยู่ใกล้เคียงดูดิ เป็นป่ารกรุงรัง เป็นเถาวัลย์เยอะแยะเลยนะครับ ลงมานี่ เถาอะไรไม่ทราบพี่น้อง ใหญ่มากนี่ นี่ดูดิ นี่เงามันพี่น้อง เงาอยู่นี่ เงาใหม่เครือนี่ไหม เครือใหม่เครือนี่เป็นเครือหยังพี่น้อง นี่ เงาใหญ่มากเลยดิครับ แปลกใจมากนะเพื่อนๆ ไม่น่าเชื่อว่า ไม่ใช่ภูเขา ไม่ใช่แบบป่าดงดิบลึกๆ อ่ะ เป็นในหมู่บ้านอยู่นะครับ เป็นอยู่ในวัดบ้านอยู่นะครับ วัด เป็นวัดในหมู่บ้านอยู่นะครับ ไม่รกขนาดนี้ ทำไมถึงมีต้นไม้ใหญ่อย่างนี้ Winya เกิดมาก็เพิ่งเจอจริงๆ นะครับ พี่น้อง เพิ่งเคยเจอจริงๆ นะครับ อ่ะ มาดูจุดนี้มีอีกจุดหนึ่ง เอ๊ะ คนที่ลงจะไปขัดคอหวยนี่จะลงไปยังไงนี่นะครับ เนี่ย อยู่สูงขนาดนี้นี่ เห็นไหม นี่อีกจุดหนึ่งนะครับ Winya ก็ไม่เข้าใจว่าคนที่ลงไปขัดขอหวยนั้นทำยังไงได้เนาะ เถาวัลย์เหล่านี้ขึ้นไปได้ยังไงนี่ เนี่ยขึ้นเกาะกับต้นไม้ไปเรื่อยๆ นี่ ดูดิ นะ เพื่อนๆ สังเกตไหมนี่ ที่ขึ้นไปเนี่ย เห็นไหม ขึ้นไปได้ยังไงอ่ะ เลื้อยขึ้นไปได้ยังไงอะนะ เพื่อนลองคิดดูนะครับ เป็นสิ่งมหัศจรรย์อีกเรื่องหนึ่งนะครับ เนี่ย ดูดิ เป็นสิ่งมหัศจรรย์มาก ต้นไม้ที่ก่ออยู่ตามกิ่งต้นตะเคียนนั้น คืออะไรนะครับนะ โอ้ แปลกจังล่ะ ขึ้นไปอยู่ยังไง แล้วใครไปปลูกไว้เมื่อไหร่ยังไง เอาพี่น้อง ลองคอมเมนต์ให้รายละเอียด Winya หน่อยเด้อ ที่มีใครรู้ ผู้รู้เกี่ยวกับต้นไม้ต่างๆ นะครับเนาะ ว่าสิ่งเหล่านี้ อย่างเครือพวกเนี้ย เอา จะขึ้นไปได้ยังไง เอาลองนึกดูว่าเนี่ย ไม้เหล่านี้เนี่ย อย่างนี้นี่โคลนมันนะ อันนี้สามัญคอยเอิ้นเหง้าเนาะ เหง้าเพิ่นอยู่นี่เนาะครับ เนี่ย เหง้าไม้นี่ แล้วเพิ่นสิขึ้นไปจังใดหือ สิขึ้นคานไปจังใด เพิ่นสิไต่ เพิ่นตึงไปสิเป็นไปบ่ได้ดอก ผมว่าเพิ่นเนาะ เนี่ย ผมว่าน่าจะแบบขึ้นไปยังไง หรือเขาเกี่ยวอะไรกิ่งอะไรขึ้นไปด้านบน ถึงไปอาศัยต้นไม้ใหญ่อยู่อย่างนั้น โอ้ แปลกจริง นี่เกาะ อยู่เกาะนะเนี่ย เถาพวกเนี้ยอยู่เกาะ ไม่ได้แข็งแรงนะครับ นี่ Winya โหนอยู่นี่ นี่ ขอโทษเด้อ ขออนุญาตนะครับ แม่ตะเคียนเด้อ นี่ Winya โหนอยู่นี่ แกว่งอยู่ ยังขยับได้อะ ไม่ได้แข็งโป๊ก ไม่ได้ขึ้นตรงดิ่วนะเพื่อนนะ นี่ เห็นไหม นี่ Winya เขย่านี่ยังเขย่าได้อยู่นี่ โอนเอนโอนเอนอยู่นี่ นี่ เนี่ยเห็นไหมฮะเนี่ย ขอโทษเด้อคุณแม่ตะเคียนเด้อ ที่ทำให้พี่น้องที่ FC ที่ติดตามได้เห็นเนาะ ครับนี่นะครับ อ่ะ ลองคอมเมนต์ Winya มาด้วยว่าเถาพวกเนี้ย เถาวัลย์ใหญ่ๆ อย่างเงี้ยขึ้นไปได้ยังไง ปีนขึ้นยังไงนี่ อย่างต้นนี้ อย่างเถาเครือนี้ เอา อย่างเคี้ยนี่พี่น้อง เอานี่ นี่เคี้ยบักใหญ่ดินี่ ใหญ่ใหญ่ก็แขน Winya ใหญ่ก็ขา Winya อีกครับ นี่ขึ้นไปนี่ เพิ่นขึ้นไปจังใด หรือเพิ่นเกี่ยวไปจังใดนี่ครับ ขึ้นไปนี่นะครับ นี่เกี่ยวกับต้นไม้ใหญ่ขึ้นไปแบบนี้ ต้นไม้ใหญ่ๆ ยังสูงอะ สูงอยู่นู่นน่ะเพื่อนนู่น นู่นน่ะ ใช่ไหม ขึ้นไปได้ยังไงอะครับ โอ้โห เป็นสิ่งมหัศจรรย์จริงๆ นะครับ ในป่าในเขานะครับ ถ้าในป่าในเขาลึกๆ รกๆ ล่ะจะเป็นขนาดไหนเนาะ Winya ก็ไม่รู้จะอธิบายยังไง Winya ไม่มีข้อมูลตรงนี้นะครับ เอาให้ผู้เชี่ยวชาญกันแล้วกันเนาะ ที่ชม Winya อยู่ว่าต้นไม้ตะเคียนใหญ่เป็นแบบนี้ ทำไมถึงมีเถาวัลย์มากมายเกี่ยวก้อยขึ้นไปนะครับ ขึ้นไปได้ยังไงอย่างเงี้ยนะครับเนาะ นะครับ เนี่ย โอ้ เห็นแล้วก็ทึ่งนะครับ ทึ่งมากนะครับ นี่ ขออนุญาตถ่ายคลิปนะครับเด้อ คลิปนี้ชื่อว่า ไม่เคยเห็นมาก่อนในชีวิต ต้นตะเคียนใหญ่ เป็นๆ ยังมีอยู่นะครับ สวัสดีครับ คลิปนี้ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผม